นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบ คำสาปสีเลือด อาณาบริเวณลัทธิเต๋าถือกำเนิดขึ้น ได้พูดว่าไงนะ นักพรตคนนี้คงจะไม่ทำจริงๆหรอกมั้งนายก็ใจกว้างเกินไปนายจะรนหาที่ตายหรือยังไง เมื่อได้ยินคำพูดของนักพรต ผู้มีพลังเหนือมนุษย์บางกลุ่มต่างก็ทั้งตกตะลึงทั้งโกรธเคือง รวมทั้งแม่ชีเองก็ตะโกนออกไปด้วยน้ำเสียงเย็นชา ดูเหมือนพวกเขาจะเห็นว่า ถึงแม้ว่าศักยภาพของนักพรตคนนี้จะไม่อ่อนด้อยเลยก็ตาม แต่กลับยังไม่สามารถเทียบเทียมผู้แข็งแกร่งอย่างฮวางซาง ปีเซีย ตัวลัว แล้วก็แม่ชีได้ ในเวลานี้ฮวางซางเองก็ล้วนขี่หลังเสือ และก็ยากที่จะลงได้แล้วจะเข้าหรือจะถอยก็ยากพอกัน นักพรตเพียงคนเดียวมีสิทธิ์อะไรมาพูดจาแบบนี้ แต่ในขณะที่กำลังโกรธเคืองอยู่นั้น จิตใจของทุกคนกลับเกิดอาการหวาดผวาขึ้นมา ถึงอย่างไรเมื่อดูจากการแสดงออกของนักพรตก่อนหน้านั้นแล้ว เจ้าหนุ่มคนนี้ไม่ได้โง่หรือว่าไม่ได้บ้าแต่อย่างใดแต่ถึงขั้นกล้าพูดจาแบบนี้ แสดงว่าเขาได้ทำการเตรียมตัวเตรียมการมาแล้วเป็นอย่างดี เพียงแต่พวกเขาเองก็ไม่เข้าใจว่านักพรตคนนี้มีไพ่ตายใบสุดท้ายอะไร ที่สามารถทำให้เขากล้าล่วงเกินผู้มีพลังเหนือมนุษย์มากมายขนาดนี้ อีกทั้งยังกล้าล่วงเกินหัวโจกอย่างองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงขนาดนี้ด้วยหรือว่าคิดจะพึ่งเขากับเพื่อนร่วมเดินทางคนนั้น พวกเขาไม่รู้ว่าคำว่าตายเขียนยังไงหรอ <sighs> ดูเหมือนทุกท่านจะไม่อยากฟังคำเตือนของอาตมาแล้ว เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสีหน้าและแววตาสังหารของทุกคน นักพรตคนนั้นกลับไม่ได้แสดงความหวาดกลัวออกมาแต่อย่างใด ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเดิมทีอาตมาก็มีจิตใจเมตตากรุณามากนะ อยากจะหลีกเลี่ยงการเข็นฆ่าสังหาร แต่ตอนนี้กลับดื้อดึงไม่ยอมรับ อาตมาก็คงทำได้แค่เปิดสงครามเท่านั้น เมื่อพูดถึงตรงนี้ นักพรตคนนั้นก็ล้วงไปหยิบป้ายสีเลือดออกมาจากอ้อมแขน ก่อนจะพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าอาตมาเสียเวลากับการฝึกฝนทักษะการต่อสู้มากมาย หล่อหลอมเลือดและหัวใจของผู้ศรัทธาไปกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนจนออกมาเป็นคำสาปสีเลือด เชิญทุกท่านรับชมเป็นขวัญตา เมื่อสิ้นเสียง นักพรตคนนั้นก็กัดลิ้นตัวเอง จากนั้นก็พ่นเลือดสดลงไปบนป้ายสีเลือดนั้น พริบตาเดียว แสงสว่างสีเลือดบนป้ายสีเลือดแผ่นนั้นก็สว่างจ้าขึ้น ดูเหมือนว่าจะมีเสียงบทสวดที่เต็มไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาได้ดังขยายออกมาจากแสงสีเลือดนั้นด้วย ช่างน่าประหลาดใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ขวางเขาไว้ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าป้ายสีเลือดที่อยู่ในมือของนักพรตคนนั้นจะคืออะไรก็ตาม แต่ทุกคนก็ไม่ได้โง่ที่จะยอมให้นักพรตคนนี้หงายไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาได้ ดังนั้น ในขณะที่นักพรตคนนั้นกำลังเริ่มปลดปล่อยพลังแผ่นป้ายสีเลือดนั้นออกมา ทุกคนณที่แห่งนี้ต่างก็เริ่มลงมือจัดการโดยการโจมตีใส่นักพรตคนนั้นและคนที่ถูกนักพรตเรียกว่าหูหลีข้างกายของเขาทันที แต่ในตอนที่ทุกคนกำลังเข้าโจมตีอยู่นั้น ยอดเขาที่พวกเขายืนอยู่กลับเกิดการเคลื่อนไหว หลังจากนั้น ลำแสงอันสว่างจ้าก็เปล่งประกายระยิบระยับออกไปทั่วสารทิศ ดูเหมือนว่าแสงสว่างนี้จะแฝงไปด้วยพลังที่แข็งแกร่งบางอย่าง ไม่นานก็กดทับลำแสงสีทองที่เปล่งประกายออกมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธศาสนานี้ได้ หลังจากที่แสงสว่างจ้าได้บดบังแสงสีทองแล้ว ฮวางซางและพรรคพวกก็ค้นพบว่า ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธศาสนาที่พวกเขายืนอยู่ได้เริ่มเกิดรอยร้าว พังทลายและเริ่มสลายหายไปราวกับว่าทุกอย่างณที่แห่งนี้กำลังจะอันตรธานหายไปยังไงอย่างนั้น อาณาบริเวณแห่งพระพุทธศาสนากำลังจะแตกดับอย่างนั้นหรอ สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือ ถึงแม้ว่าอาณาบริเวณแห่งพระพุทธศาสนาจะแตกดับก็ตาม แต่ฮวางซางและพรรคพวกกลับไม่ได้กลับไปยังภูเขาโชเอี้ยแต่อย่างใด ตรงกันข้าม สิ่งแวดล้อมโดยรอบกลับเกิดการบิดเบือนเปลี่ยนแปลง จนสุดท้ายก็กลายเป็นวิหารแห่งลัทธิเต๋าที่ทั้งกว้างขวางและสะอาดแห่งหนึ่ง พวกเขาได้ออกจากอาณาบริเวณหนึ่ง เข้ามาสู่อีกอาณาบริเวณหนึ่งแล้ว อีกทั้งเมื่อดูจากลักษณะของวิหารแห่งลัทธิเต๋าแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ามาอยู่ในอาณาบริเวณของลัทธิเต๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย หลังจากที่ดอกบัวได้สูญเสียเม็ดบัวไป พลังแห่งนั้นก็ลดลงอย่างมหาศาล นักพรตคนนี้จึงใช้คำสาปแห่งเลือด เรียกพลังของล้ำค่าสวรรค์ของลัทธิเต๋าที่อยู่บนภูเขาโฉเอี้ยออกมา โฮส ทุกอย่างที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ของล้ำค่าสวรรค์ของลัทธิเต๋า บนเขาโฉเอี้ย สร้างออกมา ในตอนนั้นเอง เสียงของระบบก็ดังขึ้นมาในหัวสมองของควางซางอย่างฉับพลัน เนื่องจากนักพรตคนนั้น ใช้คำสาปแห่งเลือด ที่แฝงไปด้วยความศรัทธาอันบริสุทธิ์เรียกออกมา ดังนั้น ของล้ำค่าสวรรค์ของลัทธิเต๋าต้องอยู่ใกล้เขามาก จนกระทั่งกลายเป็นตัวเขาเองเลยก็ว่าได้ พลังที่เขาใช้ ระบบ เคยพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วว่า ต้องแตกต่างจากคนที่ให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอน ลัทธิเต๋า ให้ความสำคัญกับความสมถะเรียบง่าย และสามารถปกป้องตัวเองได้ แม่งเอ้ย เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ แววตาของควางซางก็เปลี่ยนไปทันที ถ้านักพรตคนนี้หยิบยืมพลังของของล้ำค่าสวรรค์มาได้ นั่นก็เท่ากับว่า เขาสามารถใช้ความเป็นเจ้าดินแดนจนกระทั่งพลังของเจ้าดินแดนได้ ภายใต้สถานการณ์นี้ พวกเขาที่เพิ่งจะได้รับความเสียหายอย่างแสนสาหัสกับการต่อกรกับอสุราเมื่อสักครู่นี้จะไม่สามารถต่อกรกับนักพรตคนนี้ได้ และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ การโจมตีของทุกคนในเวลานี้ หลังจากที่เพิ่งจะเข้าใกล้นักพรตคนนั้นได้ไม่นานก็มีลำแสงกระบี่สีเงินได้กวาดออกไป หลังจากที่การโจมตีเหล่านี้ปะทะเข้ากับแสงกระบี่นี้ทุกอย่างก็อันตรธานหายไปกลายเป็นความว่างเปล่าไปในทันที หลังจากนั้น เสียงหนึ่งก็ตะโกนออกไปอย่างฉับพลัน
ใครกล้ามาทำให้ศิษย์นักพรตของอาตมาได้รับบาดเจ็บ รังแกนักพรต ไม่ไร้ศีลธรรมไปหน่อยเหรอ
เมื่อทุกคนได้ยินก็มองออกไป แต่กลับพบกับชายหนุ่มสวมใส่ชุดสีขาวแบกกระบี่สีเงินไว้บนหลัง สวมใส่ขนนกอยู่บนหัว ใบหน้าหล่อเหลาประดุจเทพบุตรหยก ริมฝีปากแดงบาง กลิ่นอายแห่งความดุดันและสง่างามได้แพร่กระจายออกมาราวกับล่องลอยได้ดูไม่เหมือนกับมนุษย์แต่อย่างใดคนหนึ่ง ได้ปรากฏออกมาจากวิหารใหญ่นั้น จากนั้นก็กวาดสายตาราวกับกระแสไฟฟ้ามองไปทางทุกคน
ท่านเซียนเหรอ
เมื่อเห็นนักพรตวัยรุ่นคนนั้น ใบหน้าของนักพรตอีกคนก็ได้แสดงสีหน้าแห่งความดีใจออกมาก็คุกเข่าทั้งสองข้างลงไปบนพื้นแล้วทำความเคารพด้วยการก้มหน้าลงไปบนพื้นต่อนักพรตวัยรุ่นคนนั้นโดยไม่ได้สนใจใยดีกับผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่กำลังตกอยู่ในอาการถมึงทึงแต่อย่างใด ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแห่งความดีใจว่า
ศิษย์ขอถวายความเคารพท่านเซียน รบกวนท่านเซียนศิษย์สมควรตาย ท่านเซียน นี่คือหลี่ต้งปินจริงๆเหรอ
เมื่อได้ยินคำพูดของนักพรตคนนั้น ลักษณะท่าทางโดยรวมของนักพรตวัยรุ่นคนนั้น ทำให้ฮวางซางเกิดอาการตื่นตกใจขึ้นมาทันใด ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าหลี่ต้งปินที่ก่อตัวขึ้นมาท่ามกลางอาณาบริเวณนี้จะเป็นของปลอมไม่ใช่ความจริงก็ตาม แต่ศักยภาพด้านอื่นๆกลับไม่สามารถดูถูกได้เลยทีเดียว อีกทั้งยังเหนือชั้นกว่าอสุราเลยก็ว่าได้ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือหลี่ต้งปิน มีอีกชื่อหนึ่งว่าเซียนกระบี่ สังหารเป็นหัวใจหลัก ถ้าเกิดลงมือ เกรงว่าคนที่อยู่ในที่แห่งนี้จะถูกเขาฟาดฟันจนสะอาดเกลี้ยงเกลาไปเลยก็ได้ นักพรตคนนี้ หาตัวช่วยแบบนี้ได้ราวกับมีเครื่องรางนำโชคจริงๆ เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ฮวางซางก็อดที่จะพึมพำขึ้นมาในใจไม่ได้
ระบบนี่มันอะไรเนี่ย เห็นชัดๆว่าผมเองก็เป็นศิษย์ในลัทธิเต๋า ทำไมผมถึงไม่มีเคล็ดวิชาแบบนี้กันเล่า
โฮสจำที่ระบบเคยพูดเมื่อตอนแรกได้ไหม มีหลายวิธีที่จะทำให้แข็งแกร่งได้เร็วขึ้น เพียงแต่โฮสไม่เลือก และไม่ฟังใช่ไหม คำสาปแห่งเลือดเป็นหนึ่งในนั้น การคิดจะใช้เคล็ดวิชานี้ จำเป็นจะต้องนำเลือดหัวใจทั้งหมด ของผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาทั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนั้นออกมา นำเลือดของพวกเขามาเป็นแกนหัวใจ นำกระดูกพวกเขา มาเป็นเครื่องค้ำจุน นำเนื้อหนังของพวกเขามาเป็นฐาน สุดท้าย จึงจะสำเร็จงานใหญ่ นี่เป็นเคล็ดวิชาลับ ที่ลัทธิเต๋า ใช้ตัดสินชี้ชะตาในสงครามการต่อสู้ แต่ท่ามกลางวันสิ้นโลกในช่วงแรกเริ่ม ใครเล่า จะมีความเชื่อมั่นและศรัทธามากพอ ไม่ต้องถามก็พอรู้ได้ว่า นักพรตคนนั้นต้องใช้แผนชั่วร้ายมาสะกดจิตผู้รอดชีวิตธรรมดาทั่วไป แล้วนำพาพวกเขาเปลี่ยนเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธา จากนั้น ก็ให้พวกเขาพลีชีพอีกครั้ง เมื่อพูดถึงตรงนี้ ระบบก็ถามกลับไปว่า เคล็ดวิชาที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ ถึงระบบจะบอก host ไป host จะลงมือทำอย่างนั้นหรอ
เพื่อตอบสนองความเห็นแก่ตัว ถึงกับต้องสังหารคนไปกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเลยเหรอ
เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ หวางซางก็ตื่นตกใจขึ้นมาในใจ ในตอนนั้นเองหลี่ต้งปินก็ได้กวาดสายตามองไปทางนักพรตคนนั้น ก่อนจะพยักหน้าแล้วพูดว่า
ถึงจะมีการรบกวนก็ไม่เป็นไร ท่านเป็นคนของลัทธิเต๋า และก็เป็นคนที่เสียสละมากถึงเพียงนี้ปลุกเราขึ้นมา โอกาสนั้นย่อมตกเป็นของท่าน หวังว่าท่านจะใช้โอกาสนี้สร้างลัทธิเต๋าขึ้นมา ยุติโลกที่แสนวุ่นวาย ปกป้องอาณาราษฎร
ถึงอย่างไรหลี่ต้งปินผู้นี้ก็กลายร่างมาจากอาณาบริเวณไม่ใช่เทพเซียนจริงๆดังนั้นในเวลานี้ จึงถูกนักพรตคนนั้นปิดบังอำพรางความจริง หลังจากที่มองไปทางคนอื่นๆณที่แห่งนี้อีกครั้งก็ได้ถามขึ้นว่า
คนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องให้อาจารย์กวาดล้างสังหารพวกเขาหรอกหรือ
อะไรนะ เมื่อได้ยินคำพูดของหลี่ต้งปิน สีหน้าของทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ก็แปรเปลี่ยนเป็นยากจะพรรณนาออกมา ฮวางซางเองก็เคร่งเครียดขึ้นมาในใจทันที เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเซียนกระบี่ การเข่นฆ่าสังหารจึงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นัก เมื่อพูดถึงตรงนี้ ในใจของเขาก็อดที่จะถามระบบขึ้นมาไม่ได้ว่า
ระบบ ทำยังไงดี รีบคิดหาทางเร็ว
โฮสไม่ต้องใจร้อนไป ถึงแม้ว่าแผนการของนักพรตคนนี้จะดูเหมือนกับสมบูรณ์แบบก็ตาม แต่เพราะการหมุนเวียนของเหตุและผล การกำหนด เขาสังหารมากเกินไป บาปกรรมที่พัวพันอยู่บนตัวเขา ดังนั้น จึงได้พบเจอกับโฮสผู้ซึ่งมีดวงชะตาที่เป็นปรปักษ์กันโดยบังเอิญ ดูเหมือนระบบจะไม่ได้ร้อนใจแต่อย่างใด จุดกำเนิดของเขา อาจจะเป็นจุดจบแห่งความตายของผู้อื่น แต่โฮส กลับเสียเวลาฝึกฝนทักษะการต่อสู้ ซึ่งตรงกันข้ามกับเขา และโฮสก็ได้บำเพ็ญอย่างมานะพยายามทั้งหมด ก็เพื่ออาณาประชาราษฎร์ ต่อไป โฮสก็ทำทุกอย่างตามที่ระบบบอก ต้องให้เขาได้รับผลกรรมของตัวเอง แต่โฮสยิงปืนนัดเดียว ได้นกสองตัว ได้ทั้งสมบัติ และก็ยังสามารถกำจัดอันตราย ที่แฝงเร้นเอาไว้อยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วย หลังจากนั้น ระบบก็เริ่มถ่ายโอนข้อมูลบางส่วนเข้ามาในหัวสมองของฮวางซาง ทำให้เขาได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป และหลังจากแผนการของระบบได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้น ดวงตาของฮวางซางก็เริ่มเปล่งประกายออกมามากขึ้นเรื่อยๆ